ด้วยนะคะ ตบมือตบมือตบมือ ก็ชอบมากที่เธอบอกว่ารัก ก็ชอบมากที่ได้ฟังมาตั้งนาน มันพูดยากยากที่สุดเลยนะ มาไปข้างหน้า พูดพูดที่ยังรักกัน มา รู้ว่าเธอนั้นรักกันจริง อ่ะ รู้ว่าเธอนั้นยังมีใจ มา รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปเอากับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอนั้นยังรักกันอยู่ ไม่มีใครเต้นเลยอ่ะ แฟนแฟนที่ได้ยินทุกทีสวัสดีค่ะมันพูดยากพูดลำบากตรงไหนเต้นด้วยกันไหมคะ แต่ ที่ได้ฟังก็ดี ป้า ป้า รู้ว่าเธอได้ยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอยังรักกันอยู่ รู้ว่าเธอนั้นรักกันจริง รู้ว่าเธอนั้นยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไร ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า ย้ำว่าเธอได้ยังรักกันอยู่ ที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอได้ยังรักกันอยู่ พูด อีกที พูดอีกทีได้หรือเปล่า พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะ
ขอเสียงดังๆให้กับน้ำด้วยนะครับผม โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ต้อนรับเข้าสู่บูธทรูกับงาน Money Expo นะครับผม โอ้โห
ค่ะ
สวยเหมือนเดิม
ค่ะสวยกว่าเดิมสิคะ
สวยโอเคโอเคสวยกว่าเดิม
สวยกว่าเดิมไง สวยกว่าเดิมไหมคะ
สวยกว่าเดิมไหม อยากจะให้ทุกๆคนขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึงได้ไหมครับผมอ่าอีกนิดนึงครับ
เอ๊ ขยับมาได้ไหมคะ
ใกล้ชิดกันนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
True นี่ Concept Together ครับ เราต้องอยู่ใกล้ๆกันนิด
ค่ะ
อ่า
นึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวนี้พูดถึงเรื่องการแบบ manage เวลากันนิดนึง มางาน Money Expo ทั้งที
ค่ะ
ถามน้ำนิดนึงดีกว่านะครับ ว่าปกติแล้วเนี่ยคืองานค่อนข้างเยอะถ่ายละครมีอีเวนต์
อืม
มีคอนเสิร์ต
ค่ะ ค่ะ
manage เวลายังไงเวลาเราจะจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับผม
จริงๆแล้วงานก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นถ้าใครว่างก็ยัง
ยังไง ถือว่าเยอะถือว่าเยอะถือว่าเยอะอยู่
ยังจ้างได้อยู่ยังมีงงมีงานแต่ว่าเราเรียน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อ
ด้วยทำงานไป
จ้ะ
ค่ะ
ด้วยก็จะยากนิด
อ่า
อืม
นึงเพราะว่าที่เรียนก็อยู่ไกลที่บ้านก็อยู่ไกล
อืม
อืม
คือไกลไปหมด
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกไปจ่ายบิลจ่ายนู่นจ่ายนี่นี่คือมัน
อืม
อ่า
แบบมันยากมากสำหรับหนูแล้วหนูก็
ค่ะ
อืม
เป็นคนที่เอาเรียกง่ายๆว่าเราเป็นคนขี้เกียจ
อ่า อ๋อ
ว้า
แต่ว่า True ออก
ค่ะ
ครับผม
แอปพลิเคชันใหม่ที่ตอบโจทย์คนขี้เกียจอย่างหนู
โอ้โห
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
และคนขี้งกอย่างหนูด้วย
เพราะว่าฟรีค่าธรรมเนียมใช่ไหม
ฟรีค่าธรรมเนียมไม่ต้องเสียค่ารถไม่ต้องเสียค่ารถ
อ่า
ใช่ค่ะ This is a True i Service
เอ้
ว้า
เนี่ยแหละ
โอ้โห
วนี
เป๊ะ
เอา
่
เป๊ะเป๊ะ
ปรบมือให้น้ำหน่อยแล้วปรบมือหน่อย
เป๊ะตบมือหน่อยแล้ว
คือผมต้องบอกนิดนึงครับว่าแอปพลิเคชันนี้ดีมาก
ว่า อ่า
ค่ะ
ช่วยน้ำมีเวลาในการฝึกร้องเพลงฝึกเล่นละครเพิ่มมากขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่ายิ่งโดยเฉพาะสำคัญนะกลัวกลัวค่าธรรมเนียม
ค่ะ
เอ
ที่สุด
อ่า
ไม่ชอบเลยแล้วพอมาเจออย่างนี้คือเราโอเคมากแล้วนอกจากที่เวลาเราบางทีเราโดนกินค่านู่นค่านี่ไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเรา
อ อืมอืม อืมอืม
ค่ะ
สามารถเช็คได้ในแอปนี้
เออ
เออ
ข้อมูลการโทร
อันนี้
ข้อมูลอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ใช่
ข้อมูล สามจี สี่จี
อะไรที่มันไม่จำเป็นหรือว่าอะไรเนี่ยเราสามารถ
เออ
อืม
manage เหมือนเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะพี่
เออแล้วปกติเราต้องโทรหา call center เพื่อเช็ค
ใช่
แต่ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณเช็คผ่าน
ใช่
สมาร์ทโฟนได้เลย
แอปพลิเคชันตัวนี้
ค่ะ
ได้เลย True iService
คุณสามารถทำผ่านมือถือของคุณได้เลยเอาล่ะตอนนี้นะคะเรามีของรางวัลมาแจก
ได้
เอาเป็นถุงผ้าก่อน เพราะว่าอีกสามชิ้นเนี่ยเราจะแจกเป็นกิจกรรมใหญ่นะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวครับผมน้องเบ
อ่า
ค่ะ
ลเรามีเกมนะครับผมเกมนี้เนี่ยเราจะขอสามคนครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ขึ้นมาเต้นและต้องบอกนิดนึงนะครับว่าสามคนนี้เนี่ยจะได้ของรางวัลทุกคนครับ
อ่ะ ว่า เออ
ผมผมผมอยากจะจริงๆผมอยากจะให้คุณน้ำเลือกสามคนขึ้นมาผมแอบเห็นกลุ่มนู้นน่ะเต้นแบบโดนมากอ่ะ
ได้ค่ะ
เอาเป็นว่า
นั่นน่ะนั่นน่ะที่หันหลังให้เรานั่นน่ะ
มาเร็ว
แฟนคลับคุณน้ำคนไหนคะมามาแล้วมาแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเออปรบมือหน่อยแล้ว